ทิ้งชีวิตราชการ มาแต่งงานกับฝรั่ง หวังอนาคตไปไกล ก็เรื่องนี้จริง ๆ แล้วเป็นเรื่องของสาวไทยคนหนึ่ง เขาทำงานในอำเภอ ก็ ก็ได้เลื่อนขั้นเลื่อนอะไรตาม เอ่อ ตามไอ้เวลาของเขา คราวนี้เขาไปเจอฝรั่งคนหนึ่ง ก็คิดว่า โอ๊ย ไปอยู่กับฝรั่งเนี่ย อนาคตจะไปได้ไปไกลกว่า จะมีเงินเดือนมากกว่า จะได้ไปทำงาน จะได้ทำงานเงินเดือนดีกว่าข้าราชการ เพราะว่าข้าราชการเนี่ยเงินเดือนมันก็บาง ถ้าอยู่ในขั้นน้อยมันก็เงินเดือนก็ไม่ได้เยอะสักเท่าไร แกเลยคิดว่ามันอาจจะเป็น เอ่อ ช่องทางลัดที่แกจะทำงานได้เงินเยอะมีฐานะมีอะไร เพราะว่าแกก็เป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่อยากมีฐานะเหมือนคนทั่วๆไป เอ่อ ก็ในช่วงที่รู้จักกับฝรั่งคนเนี้ย ฝรั่งคนเนี้ยเป็นฝรั่งที่ญาติแนะนำให้รู้จัก ช่วงที่รู้จักกับฝรั่งคนนี้ก็คุยกันไปคุยกันมาถูกคอกันถูกใจกัน ก็ไปมาหาสู่กัน คราวนี้ถึงขั้นตอนถึงการแต่งงาน ฝรั่งขอให้เซ็นสัญญาก่อนแต่งงาน เอ่อ ทุกคนคงได้ยินเรื่องนี้มาเยอะแล้ว เพราะช่วงหลังๆเนี่ยฝรั่งจะให้เซ็นสัญญาก่อนแต่งงานเยอะมากๆ คือพี่เขาก็ก่อนแต่งงานต้องเซ็นสัญญา ฝรั่งให้เหตุผลว่าสัญญาก่อนแต่งงานเนี่ยเธอมันไม่ได้มีปัญหาใดๆเลย เอ่อ มีปัญหาว่าคือหนี้สินหรือทรัพย์สมบัติที่ฉันมีก่อนที่จะแต่งงานกับเธอ เธอไม่ต้องรับผิดชอบ อันนี้พี่เขาคิดว่า โอ้ยโชคดีของฉันจริงๆเลย ที่เจอฝรั่งที่จริงใจขนาดนี้ เขาเขียนว่าหนี้สินและทรัพย์สมบัติที่มีก่อนจะแต่งงาน พี่เขาไม่ต้องรับผิดชอบและไม่มีสิทธิ์ในทรัพย์สินของเขาทั้งหมดที่มีก่อนที่จะแต่งงานกับพี่เขา ฝรั่งคนนี้ก็อายุเยอะแล้ว ก็คือได้เขาเรียกอะไรนะ เกษียณก่อนอายุอันควร เพราะว่าเขามีการบาดเจ็บที่ ที่หลังของเขา แล้วเขาก็ไม่ได้ ไม่ได้ทำงานต่อ แต่ได้เงินเกษียณ เขาเรียกเกษียณล่วงหน้า แต่เกษียณก่อนวัยอันควร ก็เขาก็จะมีเงินเกษียณของเขา แล้วก็ ก็มีเงินในธนาคาร แล้วก็มีบ้านเช่า มีอะไรอย่างเงี้ย มีห้องให้เช่า สามห้อง สี่ห้อง แล้วก็มีบ้านของตัวเอง ซึ่งทรัพย์สมบัติเหล่านี้มันมีมาก่อนที่จะแต่งงานกับพี่เขา ตอนนี้การที่เซ็นสัญญาแบบเนี้ย พี่เขามีความรู้สึกว่า อ๋อ บ้านนี้เขาอาจจะผ่อนอยู่ อันนี้เป็นความเข้าใจของตัวเอง บ้านนี้เขาอาจจะผ่อนอยู่ หรือ เอ่อ บ้านนี้อาจจะเพิ่งจะดาวน์ไปหรือยังไง หรือว่าไป เอ่อ ไปกู้บัตรเครดิตมา ไปรีไฟแนนซ์มาหรือยังไง คือคิดเข้าข้างฝรั่ง แล้วก็คิดคือมองฝรั่งแง่ดีอะ ว่าเขาดีทั้งหมด เขาดีทั้งหมดประมาณนี้ เซ็นสัญญาเสร็จเรียบร้อย ก็แต่งงาน พอแต่งงานเสร็จ ทุกคนเงินในบัญชีที่เขามีอะ มันมีอยู่แล้ว มันมีอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว บ้านเขาก็มีก่อนหน้านี้แล้ว ห้องเช่าเขาก็มีก่อนหน้านี้แล้ว ก็อยู่ไปอยู่มา พี่เขาก็ทำงานเนาะ ทำงานแต่ก็ทำงานแค่มินิจ็อบนิดๆหน่อยๆ เพราะว่าแฟนมีฐานะดี ไม่จำเป็นต้องไปทำงาน อยู่กันมาได้สิบกว่าปี สามีจากไป พี่เขาคิดว่า เอ่อ คงไม่มีปัญหาใดๆ เพราะว่าก็อยู่บ้านสามีมาตลอด แล้วก็ลูกของสามี ลูกของสามี คือสามีนี่มี มีเมียเก่าอยู่ ลูกของสามีเนี่ย เขาก็ไปมาหาสู่อย่างดี คือพูดง่ายๆว่ามีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ไปมาหาสู่กัน รักใคร่ปรองดองกัน คือก็เรียกเรา เอ่อ สนิทสนมกับเรา เอ่อ เวลาไปเที่ยวไหนก็ชวนเราไป บางทีก็ทำอาหารมาให้เรา บางทีก็ซื้อของขวัญมาให้เรา ในวันเกิดหรือวันเทศกาลสำคัญ ซึ่งพ่อเขาคือสามีของพี่เขาเนี่ย ก็รู้ว่า เออ ก็ลูกฉันก็ชอบเธอนะ เธอก็ เธอกับลูกฉันน่ะเข้ากันได้ดี มันไม่มีปัญหาหรอกเรื่องแบบนี้ คือสามีก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องทรัพย์สมบัติ สามีบอกว่า เอ่อ ตอนที่เขาป่วยเนี่ย สา เอ่อ พี่เขาก็ถามว่า เธอ แล้วถ้าเกิดเธอเป็นอะไรไป ฉันจะยังอยู่บ้านหลังนี้ได้อยู่ไหม เออ ก็เขาบอกว่า อ๋อ อยู่ได้ เพียงแต่ว่าหนี้สินที่มีเก่าเนี่ย เธอจะไม่ต้องไปใช้หนี้ ลูกฉันจะต้องรับผิดชอบ ส่วนเธออยู่ที่นี่มา คือเขาอยู่มาสิบกว่าปีแล้ว อยู่ที่นี่มาตั้งนานแล้วเนี่ย แล้วเธอก็ดูแลฉันอย่างเงี้ย ลูกฉันน่ะไม่ใจดำที่จะไล่เธอออกหรอก เพราะว่าเขาอาจจะให้อยู่เธออยู่ห้องเช่าห้องนึง แต่ให้เธออยู่ฟรีๆโดยที่ว่าไม่ต้องจ่ายค่าเช่าค่าอะไรเงี้ย เพราะฉันคุยกับลูกฉันแล้ว นี่ สามีบอกแบบนี้นะ อ๋อ เขาก็เข้าใจกันดีเวลาที่ลูกของผัวมา เขาก็คุยกันถึงเรื่องนี้ ซึ่งพี่เขาก็ฟังออกมั่งไม่ออกมั่ง ก็เข้าใจได้ตามนั้นว่าตามที่ผัวบอกนั่นแหละ คือเราสามารถที่ว่าหลังใหญ่เนี่ยเราจะไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าสามีจากไปเราจะได้ขึ้นไปอยู่ห้องเช่าห้องหนึ่ง โดยที่ว่าไม่ต้องจ่ายค่าเช่า เรายังสามารถใช้ชีวิตอยู่ต่อที่นี่ได้ พร้อมกับเงินเกษียณของสามี ซึ่งเรื่องเนี้ยพี่เขาก็เข้าใจ คือพี่เขามองโลกแง่ดีแล้วก็เข้าใจสามี แล้วก็เชื่อตามที่สามีบอก หลังจากสามีจากไป ลูกเขาเข้ามา ลูกเขาเข้ามานะคะ ลูกเขาเข้ามาใน ใน ในบ้าน แล้วก็มาดูนู่นดูนี่ คือมันเป็นสิ่งที่ต้องเป็นของเขาแล้วทุกคน เพราะมันเป็นสินก่อนสมรสอยู่แล้ว แล้วตอนนี้พี่เขาก็คิดว่าในช่วงที่ว่า เอ่อ ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเนี่ย มันก็ต้องมีสมบัติงอกเงยมาบ้างนะ ถามว่าพี่เขาไม่รู้เลยเหรอ เขาไม่ได้เก่งภาษาค่ะ บางเรื่องบางราวอะไรที่มันซับซ้อนมาก ผัวเขาก็ไม่ได้เล่าให้ฟัง อืม ผัวเขาไม่ได้เล่าให้ฟัง คราวนี้เงินในธนาคาร เขาก็ฝรั่งคนเนี้ยจะมีเงินในธนาคารที่ว่าเงินเกษียณที่เข้าออกอะ บัญชีนั้น ที่เข้าออก ส่วนเงิน เอ่อ เงินบัญชีที่เงินอะไรนะ เขาเรียกเงิน เงินเกษียณที่เข้าออก ที่สำหรับหักค่าน้ำค่าไฟค่านู่นค่านี่ บัญชีนั้นน่ะ เงินบัญชีนั้นน่ะ ก็ต้องมาแบ่ง เพราะเขาไม่ได้ทำพินัยกรรมว่า เอ่อ เงินทั้งหมดที่ฉันมี ฉันจะต้องแบ่งให้ภรรยาด้วย แล้วก็คือให้ภรรยาคนเดียว เพราะว่าลูกไม่ต้อง เพราะลูกอะเขาจะมีบัญชีเก่าอยู่แล้ว ที่เป็นเงินเก่าของเขา เขาก็ไม่ ไม่บอกไงคะทุกคน คราวนี้พอถึงเวลาที่จากไปจริงๆ ลูกของสามีที่ดีกับเราตั้งแต่วันแรกยันวันสุดท้ายที่สามีจากไป กลายเป็นศัตรู มองเราเป็นศัตรู เชิญเราออกจากบ้าน บอกเราว่าเราต้องย้ายออกภายในสามเดือน เพราะเขาจะ เอ่อ ซ่อมแซมบ้าน พี่เขาก็เลยถามว่า อ้าว แล้วที่พ่อเธอบอกว่า เอ่อ ฉันจะได้อยู่ที่นี่ ได้ไปอยู่ห้องเช่าห้องหนึ่งล่ะ เขาบอกว่า พ่อเขาแค่พูดเฉยๆ แต่ว่าพ่อเขาไม่ได้ทำลายลักษณ์อักษรไว้ และไม่สามารถให้เธอเข้าไปอยู่ในบ้านเช่านั้น ห้องเช่านั้นได้ เพราะว่าเขามีคนเช่าอยู่แล้ว เอ่อ คนเช่าแต่ละคนเนี่ย เขาจะมีสัญญาเช่าของเขาอยู่ ฉะนั้นฉันจะไปไล่เขาออกเพื่อให้เธอไปอยู่น่ะ ทำไม่ได้ เธอก็ต้องหาที่อยู่ใหม่ เพราะว่าฉันจะต้อง เอ่อ ซ่อมแซมบ้านหลังนี้ ก็เมื่อซ่อมแซมเสร็จ ฉันจะอยู่หรือ ฉันจะอยู่เองหรือฉันจะขาย มันก็เป็นสิทธิ์ของฉัน เพราะว่ามันเป็นบ้านของฉัน ที่ตกทอดมาจากพ่อของฉัน มันเป็นสินก่อนสมรส อันนี้มันก็เป็นเรื่องจริงนะคะ สินก่อนสมรส คราวนี้ก็เขาก็พี่เขาก็ไม่รู้จะไปไหน เขาไม่รู้จะทำยังไง เขาก็เลยบอก อ้าว แล้วฉันจะทำยังไงล่ะ เงินเกษียณที่จะได้ต่อจากสามี ก็ต้องแบ่งให้ภรรยาเก่าด้วยเช่นกัน เพราะภรรยาเก่าที่เลิกกันไป เขาไม่ได้ตายจาก และเขาไม่ได้แต่งงานใหม่ ฉะนั้นพี่เขาเนี่ยก็จะได้เงินเกษียณจากผัว ผัวที่ตายไปเนี่ยน้อยนิด ตอนนี้ก็เลยกำลังเดินทางกลับประเทศไทย เพราะว่าไม่มี ไม่มีเงินที่จะอยู่ต่อ ไม่ได้มีงานที่จะอยู่ต่อ ทำงานแค่มินิจบ ก็พี่เขาก็คือเกิดความท้อใจอะไรประมาณเนี้ย อันนี้พี่เขาเขียนมาคุยกับเรานะ เราก็บอกว่าถ้าอยากอยู่ต่อ ก็หางานที่เสียภาษีทำ ที่จะรับผิดชอบตัวเองได้ หรือไม่ก็ไปเดินเรื่อง เอ่อ ขอเงินจากหลวงก่อน แล้วก็เพื่อจะหางานที่เสียภาษีทำอะไรประมาณนี้ ถ้าอยากอยู่ต่อนะ ก็แนะนำเขาไป แต่เขาเกิดความท้ออกท้อใจเรื่อง เขาอุตส่าห์ทิ้งชีวิตราชการของเขามา ซึ่งถ้าเกิดว่าเขาอยู่ตอนเนี้ย เขาก็ได้เลื่อนขั้นไปเยอะแล้ว ซึ่งเพื่อนๆร่วมงานก็ได้เลื่อนขั้นไปเยอะแล้ว แต่เขากลับต้องกลับประเทศไทยมือเปล่า ถามว่าแกมี มีเงินเก็บไหม มีอะไรไหม ก็เงินเก็บอะแกไม่มีหรอก เพราะแกก็กินอยู่กับผัวใช้อยู่กับผัว ทุกอย่างผัวก็ชี้นำทุกอย่าง ผัวเป็นผู้นำ นำทุกอย่างทั้งค่าใช้จ่ายในบ้านอันนู้นอันนี้ แกก็ได้มีเงินนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเอง แล้วก็ได้เงินเกษียณของสามีนิดๆหน่อยๆที่จะกลับไปอยู่ประเทศไทย ก็เขาอยากจะมาเล่าสื่อสารต่อให้น้องๆรุ่นหลังฟังว่า การที่ไปเซ็นสัญญาก่อนแต่งงานเนี่ย ที่เราคิดว่ามัน เอ่อ มันดีต่อเรา บางครั้งมันก็ไม่ใช่ ก่อนที่จะเซ็นสัญญากับใคร ให้คิดดูให้ดีก่อนว่ามันใช่หรือไม่ เพราะสรุปแล้วสามีเนี่ยไม่ได้มีหนี้มีสินที่จะต้องใช้เลย สามีมีแต่สมบัติเท่านั้นเอง โดยที่ก่อนที่เขาในขณะที่เขาเจ็บป่วย เขาก็ไม่เตรียมการที่ว่า เออ นี่นะ เงินนี้อันฉันให้เธอนะ เออ เอาไปตั้งตัวถ้าเกิดฉันไม่อยู่หรืออะไร เพราะสมบัตินี้จะต้องเป็นของลูกฉันอะไรฉัน เขาก็ไม่ทำ เขาบอกลูกเขา ฉันคุยกับลูกฉันแล้ว ลูกฉันจะให้เธออยู่ที่นี่ ห้องหนึ่งฟรีๆ ก็แค่เป็นคำพูด ทุกคนพูดแล้วพูดเลย ลูกของสามีเมื่อ พ่อเขาจากไป เขาก็ไม่ใช่ลูกของ เขาก็เป็นลูกของสามีที่รับสมบัติ แต่เขาไม่ได้เป็นอะไรกับเรา เราก็เป็นคนอื่น เราจะดีกับเขา เขาจะดีกับเรา ก็ในขณะที่พ่อเขาอยู่เท่านั้น หลังจากพ่อเขาจากไป เขาไม่เคยไปมาหาสู่ แม้แต่ว่าที่เคยสัญญากับพ่อว่าจะช่วยเหลือเรื่องเอกสารอันนู้นอันนี้ เรื่องเงินเกษียณเงินแม่ม่าย ก็ไม่ทำสักอย่าง อันนี้พี่เขาแค่มาเล่าเป็นอุทาหรณ์สอนใจและเล่าให้ทุกคนฟังว่าสิ่งที่เขาเจอมากับตัวคือสิ่งนี้ คือพี่เขาท้อใจนะคะ พี่เขาไม่ได้อยากอยู่ต่อ พี่เขาอยากกลับประเทศไทย แต่อยากจะมาเล่าสู่กันฟังว่า อย่าเพิ่งไปดีใจว่าผัวบอกให้เซ็นสัญญาก่อนแต่งว่าหนี้สินไม่ต้องรับผิดชอบ เพราะบางคนไม่ได้มีหนี้สิน เพียงแต่กันเราไว้กลัวเราจะได้สมบัติเขาเท่านั้นเอง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ